วันนี้เดี๋ยวเราอัปเกรดการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Ventus ทู เอ็กซ์ Black ครับ CPU ยังคงตัวเดิมที่ สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ ไอ สาม สาม หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ครับ สี่ core แปด thread Turbo ล่อเป็น สี่จุดห้า สองห้าสี่เก้าศูนย์ นี่คือ The Last of Us Part วันครับ เซตภาพออกมาเป็น ทู เค ครับ ดี แอล เอส Balance กราฟิกเป็น High Ray Tracing ทุกอย่างนะเปิดเต็มระบบทั้งหมดเห็นป่ะ เห็นไหม หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ดังนั้นเนี่ย CPU ทำงานของมันเต็มที่แล้วคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นปะการ์ดจอวิ่งแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เห็นปะแต่ว่าถ้าคุณ happy ที่ frame rate เจ็ดสิบ กว่าเฟรม ผมก็โอเค ผมไม่ติดนะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เฟรม เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมตรงนี้ The Forza เอ่อ Forza Horizon ห้า ครับ กราฟิก Ultra ทู เค เปิด ดี แอล เอส เอส เปิด Frame Generation หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมนะครับ นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ทู เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม ทู เค คุณเสือ คุณต้องไปหาจอ ทู เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มาก่อนแล้ว สองหมื่นห้าพัน แล้ว Forza Horizon ห้า หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ผมปิดหมดเลยนะ แล้วนี่คือพลังดิบแทบไม่ต่างจากตอนปิดเลยฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม อุ้ย แรงไป นี่คือ ทู เค พลังดิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต่อมา Modern Warfare สอง ทู เค Extreme ดี แอล เอส เอส Balance นี่คือ ทู เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม ทู เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ สมมติยกตัวอย่างง่ายๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอา โฟร์ เค ก่อนดีกว่า โฟร์ เค ยืนได้ โอ้โห เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย เฟรม โอเค โฟร์ เค Multiplayer ชิล ผมว่าชิล เก้าสิบแปด แปดสิบเจ็ด นี่คือ หนึ่งร้อย เฟรมตรงนี้ แล้วค่าตายที่ โฟร์ เค ด้วยคุณเสือครับแม่เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อย เฟรมตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ต่อไป Hogwarts Legacy ครับ ทู เค ดี แอล เอส เอส Balance เปิด Frame Gen เป็น Ultra Ray Tracing เป็น High เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบ เฟรม แปดสิบสาม เฟรม เก้าสิบ เฟรม เห็นนี่คือ อันนี้คือ ทู เค นะ ชิลนะ อันนี้ เก้าสิบ เฟรมใช่ไหม หนึ่งร้อย เฟรมใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเป็น Full เอช ดี ครับ frame rate พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม หนึ่งร้อยสิบหก เฟรม หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้คือ Hogwarts Legacy ที่ Full เอช ดี นะครับ โอเคไหม อ่ะ Cyberpunk สองจุดเจ็ด เนี่ย ทู เค ทู เค ปรับ High เปิด Frame Gen ดี แอล เอส Balance แล้ว Ray Tracing เนี่ย อ่ะ นี่คือ ทู เค ปรับ High แล้ว Ray Tracing เป็น on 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 Psycho ทั้งหมด เห็นปะนี่เปิด ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Generation เห็นไหมนี่คือถ้า Full เอช ดี ก็ปรับเป็น Full เอช ดี แค่นั้นเองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเฟรม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าต้องการเล่น Full เอช ดี เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยมันก็โอ้มันก็โอเคแล้วหรือเปล่าฮะ Spider-Man Miles Morales ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance เปิด Frame Gen กราฟิกเป็น Very High Ray Tracing Very High ครับ นี่เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย โอ้ร้อย เฟรมนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ เห็นป่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง เฟรม นี่คือ ทู เค นะครับ ทู เค แล้วไงต่อ ร้อย เฟรม เฉลี่ยแล้วนะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม ต่อไป Red Dead Redemption ทู ครับ ทู เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส เอส Balance ก่อน เนี่ยร้อยโห แรง ร้อยสาม ร้อยสิบ เฟรม ร้อยสิบเอ็ด เฟรมครับ กวนนะ ดูด้วยว่า stream อะไรดีกว่า ร้อยสิบแปด ร้อยสิบ ต่อไป Remnant ทู ครับ ทู เค ดี แอล เอส เอส Balance เปิด frame gen ปรับภาพ Ultra หมด ร้อยแปด เฟรม ร้อยสิบ เฟรม นี่คือ frame generation ร้อยยี่สิบ เฟรม อะไรประมาณแถวๆเชือกนี้ก็ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ โอ้โห Ratchet and Clank ครับ ทู เค ดี แอล เอส Balance ครับ กราฟิกตัวนี้เป็น Very High แล้ว Ray Tracing เป็น High หกสิบ เฟรม นี่ถือว่ากินสเปคชิบหายเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหม frame rate ถ้ามันนิ่งแล้วมันได้ประมาณ แปดสิบ เฟรม แล้วแต่เกมนะ แล้วแต่บางจังหวะบางช่วงบางตอนครับ โดยเฉลี่ยว่าผมว่าประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมได้อยู่ครับ ถ้าเกมมันนิ่งนะ โอเคไหม อันนี้เข้าใจนะ ต่อไป FiveM อ่ะ ทู เค on เอ็กซ์ ทู ทู very high very high หมด ร้อยสามสิบสาม ตรงนี้เห็นปะเนี่ย ร้อยยี่สิบหก เฟรม ถามว่ามันเล่นได้ไหม ได้ มันรอดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องมีปัญหาอะไร คงไม่ได้มีคำถามอะไรกับ FiveM เยอะแยะฮะมากมาย ในมงในเมืองอะไรก็ร้อยร้อยขึ้นหมดครับ คนเยอะนะ ก็ก็ชิลปะเอานี่มันจะออกครับ ทู เค เห็นไหมมันก็สบายปะเก้าสิบ เฟรม โอ้โห มันแทบไม่ drop เลยดีกว่าว่ะอย่าเรียกว่า drop เลย มันจะไม่ drop เอาเลยเอาเสือครับ มันไม่ drop เลยว่ะ เออ สบายนะครับ ชิล ผมมองว่ารถเยอะคนเยอะอะไรต่างๆนานา CPU ยังคงตัวเดิมที่ สิบสาม หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ ไอ สาม สาม หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ครับ สี่ core แปด thread Turbo ล่อเป็น สี่จุดห้า เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิกเหมือนเดิมครับ สิบหก กิกเหมือนเดิมครับ Dual Channel จาก Kingston Fury Beast เหมือนเดิม ตัวการ์ดจอวันนี้ครับ เป็นตัวนี้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ จาก เอ็ม เอส ไอ ตัว Ventus ทู เอ็กซ์ Black ครับ นี่ Power Supply จะเป็นตัวนี้ Aerocool United Power หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus White Storage ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ จาก Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ นี่ Read Speed สามพันห้าร้อย เมกครับ CPU Z ครับ ไอ สาม สาม หนึ่งร้อย เอฟ ครับ สี่ core แปด thread ปุ๊บ Turbo ตรงนี้ สี่จุดห้า Cache สิบเจ็ด เมกเหมือนเดิม Mainboard เป็น เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี เหมือนเดิมนะครับ RAM เป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ จาก Kingston Chip Nanya กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ครับ CUDA Core สี่สามห้าสอง ครับ แรมเป็น แปด กิก จี ดี อาร์ หก ครับ bus width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด bandwidth สองแปดแปด ฝากเครื่องนี้ไปด้วยนะครับ ลองดูทุกอย่างนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการนั่นเองนะครับ นี่คือ ไอ สาม สาม เอฟ สี่ศูนย์ศูนย์ Ti ครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ